วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับผมเป็น Revo Z Edition นะครับ เป็นเกรด Entry นะครับผม คันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นของอ่ารุ่นแคปเลยนะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าได้ทำการนะครับแต่งล้อแม็กซิ่งขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นลาย ที สามสิบเจ็ด ก้านยกสีเทากันนะครับผม โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ พร้อมออปชั่นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับก็จะได้เป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำเงานะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ ฉายาน้องเขาก็จะเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับ หล่อสมชื่อจริงๆเนาะนี่ พร้อมกับใส่ล้อแม็กไปนะครับทำให้รถดูสวยขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ส่วนไฟหน้านะครับจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผม จะยังไม่ใช่แบบ แอล อี ดี เหมือนรุ่นมิดขึ้นไปนะครับผม อืม นี่จะเป็นช่องไฟตัดหมอกเนาะแต่ว่ารุ่นนี้เดิมๆจะยังไม่ได้มีมาให้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคครับ ส่วนคันนี้นะครับ เหมือนที่ผมแจ้งไปเลยนะฮะแต่งล้อแม็กนะครับผมเป็นลาย ที สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับ คันนี้ก็ได้เลือกเป็นสีเทากันนะครับ พร้อมกับหยอดสีขาวนะครับผม ปกติก็จะมีหยอดขาวหยอดแดงหยอดดำเนาะ อันนี้เลือกเป็นหยอดสีขาวนะฮะ นี่พร้อมอ่ามาพร้อมกับยางเอ่อบิสเอ่อยางดีสโตนนะฮะ รัดยางอยู่ที่นะครับขนาด สองห้าห้าทับห้า อาร์ สิบแปด นะฮะ คันนี้ครับเช่นเคยนะครับผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำการโหลดให้ลูกค้าเลยนะฮะ ก็คือจะใส่ยางหนาเนาะ ทรงก็จะได้ออกมาสวยๆแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะฮะ ช่วงล่างก็จะเป็นตัว standard เดิมจากโรงงานเลยนะครับผม ขับหล่อๆยาวๆไปเลยนะฮะ ส่วนด้านข้างนะฮะด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะฮะ นี่พร้อมโลโก้ Hilux นะครับ คันนี้นะครับผมได้ทำการติดฟิล์มเป็นของ Hi-Kool Ceramic ให้ลูกค้าไปนะฮะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นบาร์หน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พร้อมกับติดกันสาดหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่าตรงการลอยนะครับเลือกเป็นแบบ Kevlar นะครับผม เพราะว่ามือจับของเขาก็คือจะเป็นสีดำเนาะ ก็เลือก Kevlar ให้มันตัดกันพอดีนะฮะ ดูสวยลงตัวกันไปเลยทีเดียวนะฮะ อืม อันนี้ก็อ่าด้านด้านหลังของล้อเนาะก็คือคันนี้ก็ไม่ได้ล้นนะครับผม ขนาดนะครับล้อแม็กคันนี้นะครับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับผม อืมอันนี้คือความกว้างของล้อแม็กนะฮะ ทรงออกมาก็กำลังสวยพอดีเลยนะฮะ ไฟท้ายนะครับเป็น หลอดไส้ปกติเลยนะครับผมแล้วพร้อมกับ Hilux Revo นะฮะ คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มมานะฮะเดิมๆจะยังไม่ได้มีมาให้นะครับก็ติดตั้งนะครับแบบ built-in เข้าไปเลยนะฮะ ครับ อย่างครับคันนี้ครับติดตั้งเพิ่มเติมคือเป็นระบบผ่อนแรงฝาท้ายนะครับผม นี่เบาๆเลยนะฮะ ถ้า คนไหนที่ไม่ติดเนาะฝาท้ายก็จะดูหนักสักนิดนึงเนาะแต่นี่คือ เบามากเลยนะฮะ ติดติดไปเนาะเผื่อว่าแบบคุณผู้หญิงได้ใช้งานนะฮะก็สามารถยกได้แบบสบายๆเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพามาชมด้านในกันนะฮะ เริ่มที่แผงประตูเลยนะฮะก็รุ่นนี้ก็จะมีชุดปรับกระจกนะครับผม จะอยู่ที่แผงประตูด้านฝั่งของคนขับเลยนะฮะ คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งตัวล็อกเทคนะครับผมก็คือจะเป็นล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะฮะล็อกแบบกันขโมยนะครับผม ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไรให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาเนาะ อันนี้คือลูกค้า จ่ายเพิ่มนะฮะ <laughs> นี่แล้วก็ ภายในนะครับคันนี้เหมือนที่ผมแจ้งไปเนาะก็คือ ได้ทำการนะครับติดตั้งกล้องมองหลังนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ลูกค้าดูก่อนนะฮะ ว่าถ้าเราติดตั้งไปแล้วนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนาะ มันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นภาพด้านหลังให้เราเลยนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ขึ้นโลโก้โตโยต้าแล้วนะฮะ ครับถ้าสมมติว่าเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะ นี่ครับก็คือจะขึ้น ภาพด้านหลังให้เราเลยนะครับผมก็คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมาแล้วพร้อม built-in นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับจอตรงกลางนะครับ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมก็ ถือว่าสะดวกนะครับเวลาเราแบบ ถอยไกลๆหรือเอ้ยถอยแบบในที่แคบๆอะไรเงี้ยฮะ มันก็ช่วยเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้วยถ้าสมมติว่าเกิดเหตุมาเนาะมันก็จะไม่คุ้มกับเราเสียทั้งเวลาด้วยนะครับผม โอเคครับอย่างคันนี้ครับติดตั้งเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นกล้องบันทึกข้างหน้ารถนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนะครับผม Revo Smart Cab คันนี้นะครับผมรุ่น Entry เนาะ จัดโปรนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมแต่งแม็กซิ่งซิ่งหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ แม็กแต่งนะครับก็สามารถเลือกลายได้นะครับผม นะครับ ก็จะได้ทรงหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะดาวน์ต่ำกว่านี้ หรือว่าต้องการดาวน์มากกว่านี้นะครับ ก็สามารถจัดได้หมดเลยนะครับผมก็คือสามารถแจ้งงบมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญพิเศษให้ไปเลยครับผม โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถโทรมานะครับที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง หก หก เก้า เก้า สาม นะครับ เซลล์นัทโตโยต้านครโทนนะครับ อยู่ที่สาขาเทพรักษ์เนาะ พอมีอ่าจริงๆแล้วเราสามารถทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับผมมีบริการจัดส่งแล้วก็ มีไฟแนนซ์บริการถึงที่บ้านเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะครับ มีรถรุ่นไหนเจ๋งๆนะครับ เดี๋ยวจะพามารีวิวให้ชมอีกแน่นอนนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ